เรื่องเล่า
เบาสาระ
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ที่ฟังทาง
ค่ะ
TAB Radio คลื่นแห่งสาระและความบันเทิง
โอโอ
เอ๊ะ ผมพูดสโลแกนก็ผิดไหม
ไม่รู้
ผิดนะ
เฮ้ยไม่ใช่มันเป็นวิทยุอะไรนะ
ผิดสิ วิทยุเพื่อการเข้าถึง
เข้าถึงข้อมูลข่าวสารทางสื่อสิ่งพิมพ์
แหมตัวเองก็ทำสปอตอยู่เยอะแยะ ไม่ค้านไม่เคินเลย
โอ้ยเอาใหม่ไหมล่ะจะได้มุก
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่รักทุกไม่เอาละ ไม่หาละ
อ่ะรายการ
วันนี้
เปิดโลกการอ่านวันนี้
อะ
<coughs>
วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการเรื่องเล่า
ไร้สาระ
เบาเบา เบาสาระ นะครับ โดยผมโจ้เมืองนนท์
กับชลทิพย์
ชลทิพย์นะครับ วันนี้เป็นวันพุธเนาะวันนี้เป็นวันพุธ
<laughs> เสียงแก <laughs>
วันพุธที่ เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวนะขอนับนิ้วก่อนนะ
นับ
27
ตายเด็ก ทำอย่างกับลูก
29ค่ะ29 กรกฎาคม
29 กรกฎาคมนะครับ
ค่ะ 2
ซึ่งวันที่ 29 เนี่ยจะต้องระวังนิดนึง
ว่า
นะครับ เพราะว่าพอวันรุ่งขึ้นก็จะเป็นวันที่ 30
30แย่เลยเนาะ ทำไมต้องมีวันที่30
แต่มันจะมีแปลกกว่านั้นอีกนะก่อนวันที่ 29 เนี่ยต้องเจอ 28
ใช่เนาะแปลกเนาะทำไมไม่เจอ27ก่อน
จะพูดทำไมเนี่ย นั่นน่ะสินะครับ ไอคนที่สอนให้นับทำไมไม่แบบ 21 22 23 24 25 27 28 26 อะไรเงี้ย
เฮ้อ ติงตองว่ะพี่
ติงตอง <laughs> วันนี้จะเป็นเรื่องเล่าจาก web browser
ใช่ค่ะ
จาก web browser จริงๆก็ เรื่องที่เราเอามาเล่าเนี่ยก็จะไปค้นหามาจาก web browser อาจจะเป็นเรื่องที่ฟังแล้วมันน่าเศร้าบ้าง อาจจะเป็นเรื่องตลกบ้าง อาจจะเป็นเรื่องผีบ้าง อาจจะเป็นเรื่องบันเทิง เรื่องฮาฮาเรื่องบ้าๆบอๆฮะ
เหมือนเรา เหมือนเราใช่ไหม
ใช่ เราก็บ้าๆบอๆนะครับ
sound effect หาย
มีมาอยู่แต่มันไม่ส่งเสียงไง
อ๋อ เอาเหรอ
เดี๋ยวมันจะดังเกินไป
โอเค
ก็ เรื่องแรกจะเอามาเล่า อันนี้ไปเจอมานะครับในอินเทอร์เน็ต
คือ
เรื่องของ เขาเรียกเป็นเพื่อนใจพระเลย
อืม
เพื่อนใจบุญใจดีใจหายดีใจหายอ่ะ
อืม
นะ คือประมาณว่าเขาเองเนี่ยเขามีลูกอยู่แล้ว2 คนนะ
อืม
<coughs> เขามีลูกอยู่แล้ว2 คนแล้วก็มีเพื่อนครับผมจะคันทำไมนะ ต้องขออภัยคุณผู้ฟังนะครับ มันมี
เกาให้เอาไหม
ไม่ต้อง ไม่ใช่แมว
<laughs>
ก็ มีเพื่อนอยู่2 คนเอ้ยไม่ใช่เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าคนตาบอดกับสมาธิเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ก็มีเพื่อน เขามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นเพื่อนกับผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
แล้วผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนกับ มันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นมะเร็ง
อ่า
สมอง
โอ
ผู้หญิงคนนี้เขามีลูกอยู่4
้
คนนะ
อือหือ
แล้วก็เพื่อนของผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้เป็นมะเร็งแต่เขาก็มีลูกอยู่2
อืม
คน
อืม
ทีนี้เนี่ย <coughs> ผู้หญิงคนนี้พอเขารู้ว่าเขาเป็นมะเร็งเนี่ย ความเป็นแม่อีก
อืม
ใช่ไหม ถ้าเกิดอีกรู้ว่าอีกเป็นมะเร็ง
อืม
อีกจะทำไงฮะ
ตาย
ตะ เผาเลยได้ไหม
<laughs> ถ้าเป็นอีกเหรอ
คือรู้ว่าเป็นมะเร็งอะยังไงก็ตาย คือถ้ารู้ว่าตัวเองจะตายอะทำยังไง
ทำยังไงเหรอก็ต้อง
กับลูกที่เหลือคือลืมบอกไปคือผู้หญิงคนนี้เขาเป็น single mom นะครับ
โอ้โห <laughs> ตายแล้วแล้วจะทำยังไงวะเนี่ยลูกใครจะ เลี้ยงต่ออ่ะ
single mom นั้น single mom ก็หมายถึงว่า ไม่
แม่สิงสิงเอ้ย
ไม่ซิงแล้ว4 คนมันจะไปซิงได้ไงไม่มีพ่อ
เออจะทำไงอ่ะลูกอายุเท่าไหร่กันบ้างอ่ะ
ไม่มีพ่อ ลูกก็ยังเด็กๆอยู่เลยยัง
โอ้ยตายแล้ว
ก็ประมาณมี4 ขวบ6 ขวบ8 ขวบอะไรเงี้ยคือเขาก็จะอยู่
เราจะฝากให้ใครเลี้ยงดูล่ะ
ใช่เข้าไปสถานสงเคราะห์เด็ก
อืม
ถ้าเป็นอีกก็คงจะไปไว้สถานสงเคราะห์เด็ก
บ้า
ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวพี่รับเลี้ยงให้
เออนะเลี้ยงให้อีกนะสองคนอืม
เลี้ยงให้เดี๋ยวเลี้ยงให้แต่อีกจะตายเมื่อไหร่อ่ะ
ยังไม่รู้เลย
อ๋อยังไม่รู้กันก็ยังไม่รับนะครับ
<laughs>
<coughs> คือพอเขารู้ว่าเขาจะเสียชีวิตอ่ะคือเขาไปตรวจเจอเมื่อปีที่แล้วประมาณเดือนกรกฎามั้ง เนาะเดือนกรกฎามิถุนาประมาณนั้นอ่ะ แล้วพอเขารู้ปั๊บเขาแบบกลุ้มใจมากเลย
อืม
ก็แบบมีเพื่อนคนนี้เขาก็แบบพอรู้เขาก็ คือถ้าเป็นเพื่อนอ่ะอาจจะแบบ <coughs> ให้คำสัญญาว่า เฮ้ยไม่เป็นไร คือเธอตายได้อย่างสบายเลยนะ เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงลูกให้เอง มันอาจจะสัญญาอย่าร้องไห้สิ
เนอะ ไม่กำลังอินอินอิน
<laughs> คือเพื่อนเขาก็มาสัญญาว่าเขาจะเลี้ยงลูกให้
พี่ อืม
ทีนี้เนี่ย คือ ก็เป็นคำสัญญาอย่างนั้นก็สบายใจอยู่อย่างหนึ่งนะกับคนที่แบบกำลังเป็นมะเร็งอยู่ตอนนั้นน่ะ
อืม
คืออย่างน้อยก็แบบถ้าเขาตาย ก็คงจะมีเพื่อนเลี้ยงให้อะไรเงี้ยนะ
อืม
และแล้ววันนั้นก็มาถึงครับเมื่อประมาณเดือนเมษาที่ผ่านมา
อืม
ผู้หญิงคนนี้เขาก็ได้จากไปอย่างไร้ลมหายใจ
อืม ใครจะจากไปอย่างมีลมหายใจแล้วพี่ พี่
ฮะ
มันเศร้านะเนี่ยนี่เรื่องมันเศร้าปะเนี่ย
เศร้าไหมไม่ก็อย่าไปเศร้าสิ
เอามันเศร้าดิ
แล้วเราไม่ได้อยู่
แล้วถ้าเราตายขึ้นมาทำไงอ่ะ
มีใครเคยคิดถึงความตายไหม
ก็ใช่ไงถึงได้บอกไงมันไม่ควรประมาทไงพี่คนเรามันตายได้ตลอด
จริงๆนะทุกวันนี้ ทุกวันนี้ไม่มีใครเคยคิดถึงความตายเลยนะ
อืมก็ใช่ไง
คือแบบเคยคิดไหมแบบอยู่แวบๆแต่
เคย คิดบ่อย
ตอนเด็กๆอ่ะพี่เคยคิดนะ
อืม
ประมาณว่า คือเราไม่รู้ว่าตายเป็นยังไงแต่รู้ว่าถ้าไม่หายใจเนี่ยมันโคตรทรมานเลย
อืม
คือมันทรมานมากๆอ่ะลองกลั้นหายใจไว้สัก คือจนกว่าเราจะทนไม่ไหวอะครับ แต่ว่าเวลาตายจริงๆอะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคือมันหายใจออกแต่ว่า
อืม
สมองมันอาจจะสั่งงานไม่ให้หายใจอีกแล้วอะไรเงี้ย
อืม
พูดเหมือนเคยตาย
มันจะดับไปทีละส่วน <laughs> มันจะไปทีละไอ้นี่ตามที่เขาเล่าแต่ว่าจริงๆแล้วคือคนเราคนไทยลืมเรื่องพวกนี้ไปกันไงพี่
ใช่ไหม ไม่ใช่คนไทยหรอกครับคนทั้งโลกแหละ
คนทุกคนเออคนทุกคนนั่นแหละคือลืมในข้อนี้ไปว่า
มันเป็นเรื่องที่ตัวเองต้องเจออะ
ใช่แล้วจริงๆมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อแหละพี่บางทีอาจจะก้าวออกจากห้องบันทึกรายการไปแล้วไปสะดุดกับระเบิดตาย
ครับ อุ้ย เหมือนความพิการเหมือนความพิการใช่ไหม
เอามันมี มันเป็นไปได้หมดไงคนเราเห็นกันวันนี้พรุ่งนี้อาจจะไม่เจอแล้วอะไรเงี้ย
เหมือนความพิการ วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งอาจจะมีคน <coughs> ที่เดินมา แล้วเจออีก
อืม
แล้วก็มองว่าเฮ้ยไอ้นี่มันคนตาบอดไอ้พวกนี้มันไม่มีปัญญาไปทำอะไรกินหรอก
อืม
เพราะมันเป็นคนตาบอดมันจะทำอะไรได้อย่างดีก็แค่ขอทาน
อืม
ใช่ไหมอันนี้เคยมีคนพูดกับผมมาก่อนอย่างเงี้ย
จริงปะ
จริงจริง เอามันให้ตายเลย
เฮ้ย
แล้วทุกวันนี้เขาก็ต้องคือเราก็ไม่ได้ว่านะเขาก็ต้องรับกรรมรับผลกรรมอะไรของเขาไป
อืม
<coughs> คือถ้าเกิดวันนั้น นะครับถ้าเกิดวันนั้นมันมาถึงเขาเองอะ เกิดเขาเดินไปแล้วเกิดมีนกบินมาจิกตา
อืม
ฮะ
อืม
มันมีโอกาสไหมอะ
มันมีหมดแหละพี่เป็นไปได้ทุกอย่าง
ใช่ไหม แล้วตาบอดตาบอดเหมือนกับคนที่เขาเคยว่า
เออ
ถามว่าเขาจะทำยังไง
ใช่
อันนี้ฝากให้คิดนะครับ แล้วก็แม่เขาก็ตายกลับมา
<laughs> จะจบไหมเรื่องเนี้ย
แม่ตายแล้วปรากฏว่าเฮ้ยเพื่อนคนนี้เขาเอาลูกไปเลี้ยงจริงๆเว้ย
อ่า
คือแทนที่แบบไอ้คนตายไปแล้วอ่ะจริงๆถ้าเราจะเอาเด็กไปไว้สถานเด็ก
อืม
กำพร้าอะไรเงี้ยคือเขาก็ไม่มีทางรับรู้ได้แล้วใช่ป่ะ
ใช่
หรือว่าเขารู้ได้อ่ะ
ตรงนี้เราก็ไม่รู้นะพี่พี่ลองตายดูไหม
เราไม่รู้ เดี๋ยวไว้อีกสักประมาณ70 ปีนะครับผมจะลองตายดู
อืม ไว้ อยู่แก่ขนาดไหนให้เป็นภาระลูกหลานทำไมพี่
ไม่เราก็อย่าไปทำตัวให้เป็นภาระสิ
อืม
เราไม่ต้องทำอะไรให้มันได้สักอย่างมันก็ไม่เป็นภาระแล้ว
นอนอยู่เฉยๆ
นอนอย่างเดียว
<laughs> นั่นแหละเหนื่อยเลยล่ะ ใครก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนเราตลอดเรา
แล้วเพื่อนเพื่อนเขาก็เอาไปเลี้ยง
อืม
ให้รวมกับของเขานะครับ
อืมเป็นหก
เป็น6
ตั้งทีมฟุตบอล
ตั้งทีมฟุตบอลยังไม่ได้
เหรอ
ทีมฟุตบอลมันต้อง 11
เอาครึ่งหนึ่งอะ
11ก็ตัวสำรองอีก2ก็เป็น 13แข่งกับลิเวอร์พูลเลยไหม
โอ้โห แล้วเขาไหวเหรอ
คือไม่ไหวหรอกครับ แต่ว่าพอมีคนรู้ข่าวเนี้ยเขาก็ไปตั้งเว็บไปตั้งเป็นเว็บอะ
อืม
รับบริจาคเงิน
อืม
ให้กับครอบครัวเนี้ย ไอ้คนพอเขารู้อย่างเงี้ยเขาก็แบบ คือเขาไม่ได้เลี้ยงเองแต่ก็คนละนิดคนละหน่อยอะเนาะ
อืม
อันนี้เหตุนี้เกิดที่อเมริกานะ
อ๋อเหรอ
บ้านเมืองที่ บ้านเมืองที่มีความเจริญค่อนข้างสูง
อืมอืม
นะครับแล้วก็ คือต้องบอกว่าบางทีความเจริญกับจิตใจคนน่ะ <coughs> ขออภัยครับ
กระโถน
กลืนละ
อืม
<coughs> มันก็ไปด้วยกันได้ มันไม่จำเป็นต้องว่าเอ้ยวัตถุมันเจริญแล้วจิตใจคนเสื่อมถอยอะไรเงี้ยนะ
อ่า
แต่อย่างเหมือนครอบครัวเนี้ยผมว่านับถือน้ำใจมัน
ใช่
เขามากเลย เพราะว่า เขาทำจริง
อืม
เออแล้วก็ คงก็ขอให้เลี้ยงกันไปจนถึงนู่นนะ
ตลอดรอดฝั่ง
จบ จบ การจบปริญญาทำงานได้อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าดวงวิญญาณของคุณแม่เขามีจริงแล้วก็รับรู้ได้เนี่ยเขาคงจะแบบ
ตาหลับอ่ะ
เออ ใช่ตาหลับคือจริงๆตอนตายมันก็หลับอยู่แล้ว
ไม่ใช่ยาย <laughs> ไม่ใช่ยายหลับ
<laughs> คือถึงเราตาไม่หลับอะเพื่อนก็มาปิดให้
ก็มาพี่นี่เออ
เอาจริงๆเอาเคยไหมเคยเห็นมาเวลาคน
ไม่เคยยังไม่เคยตาย
เวลาเห็นคนไม่ดูหนังสิดูหนัง
อ่ะ
เวลา
ไม่เคยเห็น
เวลาคนตายเนี่ยก็จะแบบเขาจะเอามาปิด
อืม เขาจะเอามือมาลูบปิด
มาลูบปิดเปลือกตาอ้าวไม่บอกไม่เคยเห็น
อืม <laughs> พวก
เออไม่อะ
โอเอฟเฟกต์น้อยวันนี้
เอฟเฟกต์มันเยอะแต่ไม่ได้ยิน
โอ้เหรอ โอ้เหรอ
นี่
อ่ะ แล้วไงต่อ
<laughs> แล้วก็จบแค่นั้น
ไว้ จบง่ายอ่ะ
จบง่ายไหม
แล้วพูดถึงเรื่องความตายไง
จบง่าย อืม
ว่าแบบ เคยคิดนะว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าเราเป็นอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยทำไงวะอะไรเงี้ยเออเราก็คิดตอนนั้นเราคิดแบบก็ช่างมันดีก็ลูกก็อยู่ตามมีตามเกิดไปอะไรเงี้ยเออแต่พอเอาเข้าจริงๆขึ้นมาแบบมันเริ่มแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าขาดฉันไปแล้วตรงนี้จะทำไงรอบข้างจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออ
อืม ทำไง เออ ไม่ได้ ไม่ได้ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ แต่เคยคิดตอนเด็กๆว่าไม่อยากตายหรอก เพราะกลัวร้อน
เย้ย
เดี๋ยวเขาจะเอาไปเผาไง เออเราไม่
บ้า คิดมาได้
เออจริงๆจริงๆอันนี้เป็นความคิดของเด็กๆไงคือแบบเฮ้ยกูกลัวร้อนอะไม่ตายดีกว่า
<laughs>
<laughs> คือแบบ
ตลก
เออเราแบบเราโดนน้ำร้อนลวกนิดเดียวอะคือพี่อะตอนเด็กๆอะโดนน้ำร้อนลวกบ่อยมากด้วยความซน
เออ เออ
แม่ที่บ้านแม่ทำตาลโตนด
อืมตาลโตนด
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ทำปู่ทำ
ไอ้นี่ใช่ไอ้พี่เคยเห็นไอ้นี่ไหมไอ้ที่กวนๆในกระทะอะที่คนใต้ก็ทำอ่ะ
ฮะ นั่นแหละตังเม
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
แม่เล่าให้ฟังนะไม่ได้ไอ้นี่หรอกที่ใต้เขากวนในกระทะอันเบ้อเร่อเสร็จแล้วก็จะมาปั้นเป็นก้อนใส่กระดาษไอ้แก้วๆอ่ะ
อ่า เออ อ่า แต่บ้านพี่ก็ใส่ใบตองนะ
แดงๆอ๋อ
ใส่ใบไม่ใช่ใบตองที่ใส่ใส่อ่าไอใส่ไอใบมะพร้าวเลยอ่ะ
โบราณจัด อืม
เออคือปู่อ่ะเขาจะทำน้ำผึ้ง เขาจะเอาน้ำตาลเนี่ยมาเคี่ยวเป็นน้ำผึ้ง แล้วน้ำผึ้งร้อนๆอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
น้ำผึ้งร้อนๆ
อืมแล้วพี่ก็เอามาอาบ
ไอเราเด็กไง
อ่า
เด็กแม่ก็บอกว่าอย่าล้วงมือลงไปในหม้อนะลูกมันร้อน
เออเออแล้วก็ล้วงมับ
ด้วยความที่แบบเราเชื่อฟังแม่มากนะครับ
อืม
เราก็ล้วงลงไป ล้วงลงไปแบบ แม่ก็โอ้ด้วยความโมโหไอ้รักลูกแกก็รักกันนะเอามาตี
เออ
เอามาตีก่อนเลย ตีให้แบบ ให้หลาบอ่ะให้จำอ่ะว่าเวลาแม่บอกกันที่หลัง แล้วก็ถึงจะเอามาทายาให้
เออ
จะเป็นอย่างนั้น
ตีบ่อยไหมตอนเด็ก โดนตีบ่อยไหม
โดนสารพัดนะครับ
เนาะ
ทั้งตีไม่ทันก็อะไรทันก็เอาอันนั้นนะ
<laughs> จริงเปล่า
<laughs> จริงจริง ด้วยความซนไงซน
แล้วพี่ร้องไห้บ่อยไหมตอนเด็กโดน
ตอนเด็กๆร้อง
เด็กน้อยๆหรอ
ร้อง ร้องแล้วมันถึงเวรกรรมมันถึงชาติไม่ใช่ชาติสิมันถึงตอนนี้
<laughs> ทำไมอ่ะ
ลูกร้องไห้
ลูก อ๋อเฮ้ยเด็กร้องมันเรื่องธรรมดาไหมเหรอ
อ๋อเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมดา ทีนี้พอพูดถึงความเป็นพ่อแม่เนี่ยมันก็มีอีกเรื่องหนึ่ง เพราะไอตอนลูกเด็กๆอ่ะเราก็เลี้ยงมันไปเรื่อยๆใช่ไหมเลี้ยงเขาเลี้ยงเขา
อืม
เฮอเฮอฮีเฮอ
เฮ้ย เฮ้ยแต่อีกก็เคยเห็นสรรพนามที่พ่อแม่ส่วนใหญ่จะใช้กับลูกอะ
ฮะ เออใช่ว่า
มันจะไม่เฮอไม่ฮีไม่ชีนะ
ใช่ว่าใช่ว่า
มัน ให้ว่ามันเนี่ยมันอย่างนี้มันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้
อืม คือพูดจนมันติดอ่ะ
เออจนไม่รู้แล้วว่าอิดเนี่ยมันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออ อืมใช่ ก็ คือเราเลี้ยงเขามาจนโตอ่ะไอตอนที่เราเลี้ยงอ่ะก็ไม่เท่าไหร่นะเด็กตอนที่เลี้ยงก็น่ารักน่ารักน่ารัก เลี้ยงมาเอาส่งเข้าลงส่งเข้าเรียนหนังสือเด็ก
ส่งเข้าลง
ส่งเข้าโรง ยังไม่ส่ง ไอส่งเข้าเรียนหนังสือตอนที่เขาไปโรงเรียนเขายกมือไหว้เราเออก็ดูน่ารักน่ารักพอเขาเริ่มมีความรู้
เออ เออ
พอเขาเริ่มมีความรู้ทีนี้เออเริ่มเถียงเริ่มเถียง
เถียงแล้วเออ
แต่เรื่องเนี้ยมันมีเด็กคนหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นที่บ้านเรานี่แหละ
อืม
มีเด็กคนหนึ่งเขาเริ่มสงสัย
อืม
ว่าพ่อเขาอะเป็นเกย์หรือเปล่าเออแล้วจะไปสงสัยทำไมแล้ว
อืม คิดได้ไงอ่ะ
คือถ้าเป็นอีกอะ
อืม
พ่อเป็นเกย์อะอีกรับได้ปะ
ได้นะ
ทำไมอะ
ไม่รู้สิ
อ่า
ก็เขาก็คือเขามันอาจจะอยู่ที่การเลี้ยงดูแต่ละครอบครัวหรือเปล่า
อืม
แต่อย่างครอบครัวอีกนี่คือทุกคนเขามีอิสระเป็นครอบครัวที่ไม่เป็นครอบครัวพี่ของอีก
อืม อืมเป็นคน น่าสงสาร
คือทุกคนต่างคนต่างแบบ แม่เขาจะแบบนี่เรื่องของฉันพ่อก็จะแบบนี่เรื่องของฉันคือชีวิตใครชีวิตมัน
ไม่ แต่ถ้าเป็นมุมคิดนะเป็นอีกมุมหนึ่งประมาณว่าพ่อเป็นเกย์แล้วไงอ่ะ
อืม
คือพ่อเป็นเกย์แล้วพ่อทำให้เราออกมาได้ไหม
อืม
ใช่ไหม
อืม
คือเราก็ออกมาเป็นตัวเป็นตนได้ก็เพราะน้ำเชื้อจากพ่อนี่แหละ
อืม
ใช่ไหม อันนี้เราพูดกันแบบวิทยาศาสตร์นะครับไม่ได้แบบลามกอะไรนะ
อืม
คือถามว่าเราในเมื่อพ่อทำให้เรามีชีวิตออกมา โอเค พ่อจะเป็นเกย์แล้วไงอ่ะ
อืม
พ่อหาเลี้ยงเราอ่ะ
อืมใช่
เออแต่เด็กคนเนี้ยเขาสงสัยแล้วเขาบอกว่าเขากลุ้มใจมาก
อืม
<coughs> กับการที่แบบ ถ้าเกิดเขาจะรู้ความจริงว่า พ่อเขาจะเป็นเกย์หรือเปล่า แล้วเขาก็สืบนะ
อืม
เออเริ่มสืบเริ่มจากการถามแม่ก่อน
อืม
แต่ไม่ อย่างกล้าเลยเด็กคนเนี้ย
อืม
ไปถามแม่ แล้วแม่ก็ช่างใจดีใจดี อย่าไปรู้มันเลยลูก <laughs> เออแม่คือไม่ตอบไง
อ้าว ถ้าพูดอย่างนั้นแสดงว่าใช่
ใช่ใช่คือไม่รู้สิเราก็ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่คือถึงทุกวันนี้เด็กก็ยังไม่รู้นะ
อืม
ว่าใช่หรือไม่ใช่คือแม่ก็ไม่ตอบพอยิ่งไม่ตอบมันก็ยิ่งทำให้เด็กสงสัย
อืม
ใช่ป่ะคือถ้าแม่ตอบว่าไม่ใช่หรอกลูกอะไรเงี้ยมันก็ควรจะจบตั้งแต่ตอนนั้นใช่ป่ะ
อืม
แต่เด็กไม่ตอบเอ้ยแม่ไม่ตอบแม่ไม่ตอบ
อืม เด็กก็เลยไปต่อ
เด็กก็เลยไปต่อ ทีนี้เด็กก็เริ่มหาข้อมูล
อือหือ
เริ่มจากแบบประมาณว่า พ่อกลับบ้านมาแล้วไม่ค่อยสุงสิงกับใคร อยู่แต่หน้าคอมพิวเตอร์ แต่ไอการที่พ่ออยู่หน้าคอมพิวเตอร์เนี่ย อาจจะยังไม่เป็นอะไรก็ได้ถูกปะพ่ออาจจะทำงานเขาก็บอกว่าพ่อเขาเริ่มที่จะอยู่หน้าคอมพิวเตอร์แล้วก็
อืม
อยากจะเป็นนักร้อง
อืม
พ่อเขาอยากเป็นนักร้องก็มาบันทึกเสียงอะไรหน้าคอมพิวเตอร์ของเขาเองอะไรเงี้ยนะแต่ก็ยังไม่เป็นเรื่องอะไรที่มันน่าสงสัยมากแต่วันหนึ่งอะสิ เขาดันไปหาคัตเตอร์คัต
อืม คัตเตอร์
ต้องพูดยังไงนะ คัตเตอร์ใช่ปะ
มันเรียกงั้นเหรอ
ไม่รู้สิก็ cut มันแปลว่าตัดอะ
ก็เรียกมาแต่คัตเตอร์
คัตเตอร์ก็คือที่ตัดอะ
เออ
ใช่ปะ
เออ
ก็ไปหาคัตเตอร์ ในกระเป๋าของพ่อเขา ค้นไปลื้อไปค้นไปลื้อมาค้นมาลื้อไป ปรากฏว่าไปเจอรูปผู้ชายโป๊
ไว้
นี่รูปผู้ชายโป๊อยู่ในกระเป๋า ทำยังไงอะ ถ้าเป็นอีกทำไงอะเอามาดูต่อ
อืมเฮ้ย
ก็รูปผู้ชายโป๊อยู่ในกระเป๋าเขาอะ ก็เขาก็ เอาออกมา คือเขาตอนคือเขาเจอเขาก็ยังแบบประมาณว่าพยายามคิดเข้าข้างตัวเองอะเฮ้ย
อืม
อาจจะเป็นรูปที่พ่ออาจจะใช้ในเรื่องงเรื่องงานเรื่องอะไรว่าไปอย่างเงี้ยนะ
อืม
ทีนี้ คือพ่อกับเขาเนี่ย มันพอโตแล้วมันเริ่มห่างกันไง
อืม
ทำงานพ่อก็ไปทำงาน
อืม
โอ้โหเสียง อย่าง เสียงอย่างกับสิงโตขู่
ห่วย
นี่คุณผู้ฟังครับผมกำลังเล่าเลยครับอีกเขากำลังจะหลับไม่เลยแบบไม่ร่วมกันทำมาหากินเลยเนี่ย
ไม่
นะ
อยากรู้ต่อ
อยากรู้ต่อใช่ไหม เขาก็แบบ พ่อเขาทำงานอีกที่หนึ่งเขาก็ทำงานอีกที่หนึ่ง ก็เสาร์อาทิตย์ได้เจอครั้งหนึ่งคือมันค่อนข้างห่างอ่ะ แล้วปรากฏว่าด้วยความอยากรู้จัดอ่ะเขาก็ไปดูในคอมพิวเตอร์ที่พ่อเขาทำงานน่ะ
อืม
แล้วปรากฏว่าก็ไปเปิดเว็บ ไปเปิด ตัว web browser ก็คือไอตัวที่ใช้ดูเว็บเนี่ยนะ แล้วไปดู history ครับก็คือดูไอสิ่งที่เขาเคยเปิดผ่านมาแล้วอ่ะ
อืม
<coughs> ขออภัยครับ
กระโถน
ไม่เอาแล้วคือทุกอย่างเลยคันนี้ ปรากฏว่า
เจออะไรมั่ง
เขาเจอ เว็บเกย์
อือหือ
เออแบบประมาณว่า พ่อเขาเข้าไป ดูแต่เว็บเกย์อ่ะ
อืม
เขาก็เลยสงสัยว่า
ยังต้องสงสัยอีกเหรอ
ไม่สงสัยแล้วดิทีนี้เขาสงสัยว่าเขา ควรจะทำยังไงดี
อ๋อ
เออ ถ้าคือถามว่าถ้าเป็นพี่อ่ะ พี่ก็จะคือถ้าพ่อทำแล้วพ่อมีความสุขอ่ะ
เออ
เออพี่ก็จะทำไปเลยใช่แล้วก็เหมือนอีกกรณีหนึ่งนะ
ใช่ใช่
คืออันนี้อาจจะไม่ใช่พ่อเป็นเกย์แต่ว่าประมาณว่าถ้าเกิดว่า พ่อหรือแม่เราไม่อยู่สักคนหนึ่งแล้วอ่ะ
อืม
คือพ่อตายแม่อยู่แม่อยู่พ่อตายอะไรเงี้ยนะเอ๊ะอันเดียวกันปะ
เออ
พ่อตายแม่อยู่แม่ตายพ่ออยู่
เหมือนกันแหละ เออ เออห่วย
ก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเขาจะไปหา คู่ใหม่อ่ะ
อืม
ยามชรานะคือประมาณว่า 40-50 คือ
หาคู่ใหม่พูดเหมือนกับไอ้นี่เลยอะ
ฮะพูดมาเลย
แอนิมอล
หาคู่ครองใหม่
อ่ะเออ
คือประมาณว่าคน
มันก็เรื่องของเขาอะ
คือประมาณว่าคน50 60 70มันคงจะไม่มีอะไรเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายแล้วใช่ปะ
อืม
คือเขา
ไม่รู้
ไม่รู้อันนี้คือเราคิดไง
เออ
คือมันน่าจะหาเพื่อที่แบบประมาณว่าเฮ้ย
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนเจ็บไข้ได้ป่วยจะได้ช่วยเหลือกันพากันไปโรงพยาบาลอะไรได้อย่างเงี้ย คือถ้าเป็นเราเราก็ให้นะ
อืม
แล้วอีกอย่างคือถ้าแบบพ่อเป็นเกย์อ่ะ
อืม
หรือถ้าแม่เป็นทอม
อืม
ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งที่พ่อเป็นเกย์แล้วแม่เป็นทอมถ้าเป็นเราเราก็บอกตามสบายเลยครับ
ก็เรื่องของเขา
ใช่ใช่คือไหนๆเขาก็เลี้ยงเรามาจนโตเขาส่งเสียเรามาจนถึง ทุกวันเนี้ย ค่าน้ำนม อย่าไปฆ่าให้ตาย
ควรชวนให้ฝัน
อย่าไปฆ่าน้ำนมให้ตาย
เออเดี๋ยวไม่มีกิน
<laughs> ไม่มีกิน ก็ควรจะมันก็คือเป็นบุญคุณแล้วอะใช่ป่ะ
ใช่ไง
แล้วเราจะไปสงสัยอะไรอีกอะ
เออแล้วไอ้แค่ตามสืบมาอย่างเงี้ยแล้วถามว่ารู้แล้วได้อะไรแล้ว
ใช่
ถามว่าแล้วพ่อเขาเป็นอย่างนั้นแล้วความสุขของเขาไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย
เออรู้แล้วไปแก้ได้ป่ะ
เออ
คือแบบพ่อพ่อพ่ออย่าเป็นเกย์ได้ป่ะ
เออ
ไม่ได้ฮะ
เออ ไม่ก็คือ ใช่ไงอย่างที่บอกว่านึกถึงดิเขาให้เราเกิดมาเขาให้ชีวิตเรามานี่มันมีคุณค่าแค่ไหนแล้วอ่ะ
อืม ใช่
ดีกว่าต้องไปเกิดเป็นสัตว์เป็นอะไรอ่ะที่เขาบอกว่าเกิดมาเป็นมนุษย์อ่ะมันมีโอกาสเหนือกว่าสัตว์ตรงที่เขาให้โอกาสเรามาทำดีมาสร้างเนื้อสร้างตัวทำความดีได้พัฒนาตนเองได้
ใช่ อืม เออแต่บอกแต่คนบอกว่าเกิดมาเป็นมนุษย์อ่ะ มันมีบุญกว่าสัตว์มันดีกว่าสัตว์
ใช่
แต่ผมว่านี่มันคือคนคิดไง
อืม
ถ้าเกิดเราเข้าไปในสมองของสัตว์ได้อะ
อืม
เฮ้ยเกิดเป็นหมาดีกว่าคนอีก
อืม
ไปเกิดเป็นหมาก็ดีกว่า
เนาะไม่ต้องคิด <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมากมายใช่ไหม
เออใช่ไหม
อืม
คือมนุษย์อะพอคิดได้เขาก็จะคิดแทนสัตว์ด้วยไง
อืม
แต่จริงๆเรารู้ไหมอะว่าสัตว์คิดยังไง
เออ
ใช่ป่ะเฮ้ยเกิดเป็นหมาก็ดีอยู่แล้วยิ่งหมาที่คนเอาไปเลี้ยงอะถามว่าคน
สบายเลย
ใครโง่กว่ากันนี่ใช่ป่ะ
เออ <laughs> ไปเรื่องนู้นเลย
เออไม่ก็หมากับคนน่ะคือหมาให้คนเลี้ยงแล้วหมาไม่ต้องทำมาหากินมาเลี้ยงคน อืม สบายกว่ากันเยอะ
21 นาทีแล้ว <laughs> 21 นาทีแล้ว
ฮะ จริงดิ พบกับเรื่องเล่าเบาสมอง
กับเราสองคน
โจ้เมืองนนท์
ชลทิพย์ยิ้มย่อง
ในรายการ เรื่องเล่า
เบาสาระ วันพุธพบกับ
เรื่องเล่าจาก web browser
วันพฤหัสบดีพบกับ
เรื่องเล่าจากชาวบอร์ด
ทาง
TAB Radio